วันนี้นะคะ พวกเราอยู่ที่วัดพระแก้วจังหวัดเชียงราย และวันนี้ที่วัดคนเยอะมาก แต่ว่าจะมีอะไรนั้นดูคลิปนี้ให้จบ
วันนี้นะคะเป็นวันอาสาฬหบูชา ทางวัดเลยมีกิจถวายเทียนพรรษาให้ทุกคนได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการทำบุญวันพระใหญ่
กรรม
แต่พวกเรามาไม่ทัน ไหนๆก็มาแล้ว พวกเราก็เลยถือโอกาสมาไหว้เสริมสิริมงคลเลยก็แล้วกัน
มาพระ
เริ่มจากซื้อดอกไม้ธูปเทียนก่อน
ทำบุญแบบยุค สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ
หอมอ่อน
สแกนค่ะ
ดอกมะลิซ้อนดอกผู้ระหง
ไหว้เสร็จแล้วเราก็จะแวะไปไหว้พระแก้วมรกตกันสักหน่อย
ที่ประดิษฐานสวยมากค่ะทุกคน
รอบๆมีภาพวาดเกี่ยวกับพุทธชาดกได้บุญและได้ความรู้ด้วยนะ
กาลงจางนา
ก่อนกลับขอแวะสั่นระฆังเอาฤกษ์เอาชัยสักหน่อย การงานการเงินจะได้ปังๆ เหมือนเสียงระฆังกิ๊กกิ๊กกิ๊ก
เสร็จแล้วค่ะ การทำบุญในวันพระใหญ่
ใครผ่านไปแวะมาจังหวัดเชียงราย อย่าลืมมาไหว้พระกันที่วัดพระแก้วกันด้วยนะคะ